สวัสดีจ้า เพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกท่าน มื้อนี้ยายบรรพามาทำบุญจ้า วันพระมาทำบุญที่วัดจ้า อันนี้ลงจากวัดมาแล้วเนาะจ้า ลงจากวัดมาแล้วมาดูญาติพี่น้องก็สิมาบูชาให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเพิ่นก็สิมีเพิ่นสิเอาอัฐิหรือว่ากระดูกเนาะจ้า มาไว้นำข้างกำแพงโบสถ์นี่ ไว้ข้างกำแพงโบสถ์ เพิ่นก็สิมาไต้ธูปไต้นี่ให้เนาะ ทุกศีลทุกศีล บ่แม่นวันศีลก็ไต้ได้จ้า ถ้ามีโอกาสมาหรือมีเวลาลูกๆหรือว่าญาติก็สิมาไต้ให้จั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ก็เฮ็ดรูปไว้เด้อ ล็อกไผล็อกมันนะ เอาอัฐิมาไว้หรือว่ากระดูกเนาะ มาไว้จ้า นี่มาเบิ่งกันเลยจ้า นี่เด้ก็สิมีชื่อไว้ทุกคนเด้ อันนี้เป็นผู้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ ผู้ล่วงลับไปแล้วนี่ เฮาก็สิมาเก็บไว้จั่งซี้จ้า ลูกหลานญาติโยมก็สิมา บางคนก็สิมาทุกมื้อเนาะ บางคนแล้วแต่ บางคนก็สิทุกวันศีลวันพระ นี่ yaiban ก็มาคือกัน ยายบรรก็ถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งก่อน ยายบรรจั่งสิไปหาญาติพี่น้องของยายบรรเองจ้า นี่ พู้น นี่เด้ อยู่นี่เด้อนี่ จุ่มบักใหญ่เด้ออยู่นี่ มีทั้งอีพ่ออีแม่ข้อย ทั้งพ่อใหญ่ ทั้งน้า ทั้งพ่อลุง ทั้งปู่อยู่นี่
นั่งจุ่มกันเลยอะ
จุ่มกันอยู่นี่ นี่เป็นน้า น้องชายแม่ อันนั้นเป็นอีพ่อใหญ่ข้อยนั่น นั่น พ่ออีแม่ข้อยนั่นแหม <laughs> นี่แม่กับพ่อของยายบรรจ้า บางคนเพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดรูป ทันเฮ็ดหยังมาใส่เนาะ บางคนก็เฮ็ดมาแล้ว แล้วแต่ความสะดวกของญาติของลูกของเต้า เจ๊กัน อีพ่อข้อยไปไสละบาดนี้ โอ้ อันนี้ไปไสบุนี่ ซื้อมาให้ผู้ละชุดเด้อ มาจ้า มาเบิ่งสิบูชาเนาะ อ้าว เจ๊กันเป็นอะไรเนี่ย อันเมียรุ่นหมู่ทุกมื้อ <laughs> อันเมียรุ่นหมู่ทุกมื้อ โอ้ยเนาะ เจ๊กัน นี่จ้า มาเนี่ย พากันเอาอันธูปมาปักในอันหม่องแจกันซั่นเด้อ มันก็เลยเอาอันแนวไต้ธูปอีแม่ข่อยไปไสละบาด ไปไสบุ <laughs> สิได้ซื้อมาให้ใหม่
อยู่
สิได้ซื้อมาให้ใหม่อยู่ นี่จ้า ก็สิเป็นประเพณี ก็สิเป็นแบบนี้ นี่เพิ่นก็สิมาไต้ธูปไต้เทียนให้ทุกคน จ้า บุญคุณผู้ล่วง คุ้มครองลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนเด้อ สาธุ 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 ใครเห็นใครดูคลิปนี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนจ้า ทุกคนเด้อจ้าเด้อ คุ้มครองแหน่เด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกผู้ทุกคนให้เจริญเจริญ อายุ วรรณะ สุขะ พละ อายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขึ้น ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนจ้า สาธุ สาธุ สาธุ